สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนครับพบกับผมสกราฟนะครับในคลิปนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับตอนนี้เวลาบ่ายสี่โมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ก็ตลาดปิดไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมพามาดูหุ้นตัวที่กำลังวิ่งแรงตอนนี้นะครับก็คือ SAM นะ SAAM นะครับ ผมใช้กราฟสี่ชั่วโมงมามาพาเพื่อนนักลงทุนดูนะครับ จุดที่เราจะเข้าแล้วก็วิธีการออกทำยังไงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในกราฟแท่งกราฟสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะไปเรียก เอ ไอ มาช่วยวาดกราฟนะครับมาช่วยเตรียมกราฟให้เราเราเป็นคนตัดสินใจนะครับ ไปกดที่ เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง มันก็จะขึ้น นะครับ นี่ฮะ invite only script เลือก Profit B ห้าเก้า เวอร์ชันหก นะครับแล้วก็ปิด นะครับ มันก็จะเอาไปติดตั้ง ใน ในนี้นะครับ ทีนี้ผมจะลองพาไป replay ดู นะครับ เอาตอนที่มันขึ้นตรงนี้นะครับ โอเค นี่นะครับตอนที่ราคาหุ้นยังไม่ได้ขึ้นอะไรมากมายเราไปดูนะครับตอนนี้ เราจะไปทีละ step นะครับ นี่ นะครับตอนนี้ราคาหุ้นเริ่มขึ้นครับจากสองบาทขึ้นไปสองบาทสามสิบสอง นะครับ แล้วก็ แล้วก็ดูมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เอ ไอ ก็นับแท่งกราฟให้นะครับว่าเป็นแท่งจากด้านลบกลายเป็นด้านบวกนะครับบวกหนึ่งบวกสองบวกสามสี่บวกห้า บวกหก บวกเจ็ด บวกแปด บวกเก้านะครับเพราะฉะนั้นใครเทรดอนายนะครับ ตามพวกสถาบันใหญ่ๆนะครับกองทุนใหญ่ๆเขาเทรดอนายกันก็คือเริ่มนับหนึ่งแล้วขึ้นไปแล้วขายทำกำไรที่บวกเก้าก็จะขายที่ตรงนี้ก็กำไรเยอะนะครับนี่ เสร็จแล้ว นะครับ ราคาก็พักตัว ตอนนี้นับครบบวกเก้าก็เกิดเส้นส้มใหม่ขึ้นที่สามบาทแปดสิบหกสตางค์นี้ครับ ราคาพักตัว แล้วนะครับ เราจะหาโอกาสเข้าซื้อถ้าเผื่อมันมีโอกาสจากนี้ไปนะครับมามันขึ้นต่อได้อีกไหมนะก็ไปเปิดนะครับไปที่ตรงนี้เราเปิด ฟังก์ชัน max min นะครับตรงนี้นะครับ นะมันก็จะนะครับ พิมพ์ลงไปว่าแท่งไหนเป็น max แท่งไหนเป็น min นะครับตอนนี้เรามี max อยู่สองอันก็คือสูงสุดตรงนี้ นะครับสามบาทแปดสิบหกสตางค์กับ max ใหม่ตรงนี้นะครับอันนี้สองอันนี้ก็เพียงพอที่จะวาด ลำเลเซอร์ชี้ลงได้แล้วนะครับ นี่ผมเลื่อนเลเซอร์ไปไว้ max ที่หนึ่งสูงสุด max ที่สอง นะครับได้เป็นเส้นแบบนี้มานะครับทีนี้ถ้าราคาหุ้นมันจะนะครับไปต่อ นะครับทำไมเราคิดว่ามันจะไปต่อนะครับเพราะว่าตามปกติเวลาหุ้นขึ้นหรือหุ้นลงก็ตามมันมักจะทำการเคลื่อนไหวในลักษณะที่เป็นสายฟ้านะครับหมายความว่า เวลามันขึ้นเนี่ยมันมักจะขึ้นไปแบบนี้ขึ้นไปแล้วทำขยักลงมาแล้วก็ไปต่อนะครับนี่เรียกว่าสายฟ้านึกถึงสัญลักษณ์ฟ้าผ่านะครับ นี่มักจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราอาศัย ตอนนี้มันก็คืออาศัยความคุ้นเคยกับรูปร่างแบบนี้นะครับก็คือว่ามันเหมือนกับทำขยักเรียบร้อยแล้วกำลังจะพุ่งไปอีกรอบหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็วาดเส้น เส้นสีขาวนี้เป็นซับ เป็นเส้นที่จะนะครับ เป็นไกด์สำหรับราคานะครับ ถ้าราคาผ่านเส้นนี้ไปได้นะครับ ผ่านเส้นนี้ไปได้จะเท่ากับว่ามันมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ หลังจากที่ราคาผ่านเส้นนี้ไปได้แล้วเนี่ยเราก็จะรอลูกศรสีเขียวขึ้นมานะครับ อันนี้ในโหมด up up down down ห้าหกนะครับ เรารอลูกศรสีเขียวเข้ามาเราถึงจะเข้าซื้อนะครับเราก็ดูต่อไปแท่งต่อไปเป็นไงนะครับ นี่ ราคาผ่านนะครับ เส้นสีขาวไปได้แล้วเห็นไหมครับ เส้นสีขาวเลเซอร์นะครับ ไม่ใช่เส้นสีขาวนี้ ผ่านไปได้แล้วนะครับ เส้นสีขาวนี้ขาวม่วงเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าเส้น วี แวป คือมันจะเอาราคาและ volume มาร่วมกันเฉลี่ย นะครับ วิธีการหาก็คือเอาเอาราคาคูณกับปริมาณซื้อขายหารด้วยปริมาณซื้อขายนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะราคา เฉลี่ยนะครับ ก็คือปริมาณซื้อขายที่เอามาหารนี่เป็นปริมาณซื้อขายรวมตั้งแต่เริ่มนับนะครับ การเริ่มนับก็คือเริ่มนับตั้งแต่ วันใหม่เป็นต้นไปนะครับ เริ่มเริ่มวันใหม่ปุ๊บก็จะเริ่มเอา volume มาบวกกันนะครับ อันนี้คือ volume ตัวหารนะครับ แล้วก็ volume แต่ละแท่งเนี่ยก็ไปคูณกับราคาแล้วจับบวกกันไปเรื่อยๆหารด้วย volume รวมนะอันนี้คือเรียกว่า volume weighted average price นะครับ มันก็จะเป็นถ้าเป็นขาขึ้นนะครับ ค่าของมันกำลังวิ่งขึ้นเนี่ยมันจะเป็นสีขาว ถ้าค่ากำลังวิ่งลงเป็นสีม่วงนะครับ อันนี้คือ วี แวป เส้นเหลืองคือเส้นเฉลี่ยห้าแท่ง เส้นเขียวคือเส้นเฉลี่ยหกแท่งนะครับ ตอนขาขึ้นเป็นเหลืองเขียว ตอนขาลงเป็นชมพูแดงนะครับตอนนี้หลังจากเราได้ max max แล้ววาดเส้นเลเซอร์ยิงลงมาแล้วเนี่ยราคาผ่านเลเซอร์ขึ้นไปได้แล้ว แล้วก็ เอ ไอ นับได้เป็นแท่งบวกหนึ่งนะครับ นี่เป็นข่าวดีนะครับ แต่ว่า เราจะเอาปลอดภัยก็คือเราจะรอให้มันเกิดนะครับ รอให้มันเกิด ลูกศรเขียวขึ้นก่อนนะครับ ค่อยว่ากัน ไปดู step ต่อไปครับ นี่ ลูกศรเขียวเกิดแล้ว นะครับ ลูกศรเขียวเกิดแล้วพร้อมกับนะครับ จุดกลมเขียวตรงนี้นะจุดกลมเขียวคืออะไร จุดกลมเขียวก็แปลว่าเส้นเหลืองเนี่ยมันตัดผ่านเส้นเขียวขึ้นไป จุดกลมแดงหมายความว่าเส้นเหลืองมันตัดผ่านเส้นเขียวลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันตัดผ่านลงนะครับ ตอนนี้ตัดผ่านขึ้นก็แปลว่ามันจะกลับไปเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พอแท่งนี้ปิดนะครับเป็นด้วยสีเขียวเราก็ซื้อที่ราคาปิดเลยนะครับ ถ้าไม่ทันก็ไปซื้อที่ราคาเปิดของวันพรุ่งนี้ นะครับ อันนี้ภาคบ่ายหรือภาคเช้านะครับภาคบ่ายนะครับ กราฟสี่ชั่วโมงเนี่ยสำหรับหุ้นไทยแล้วสี่ชั่วโมงก็คือครึ่งเช้าครึ่งบ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นวันนึงจะมีแค่สองแท่งนะผมก็วาดเอาไว้ว่านะครับ แท่งเป็นแบบนี้นะครับ ซื้อที่ราคาปิดนะครับ ซื้อที่ราคาปิดก็ นี่เลยนะครับ ราคานี้ สามบาทหกสิบหกสตางค์นะครับ สามบาทหกสิบหกสตางค์แล้วเราก็จะไปขายในอนาคตข้างหน้านะครับ เราไม่รู้มันขึ้นไปเยอะแค่ไหน แต่ว่าตามลักษณะของรูปร่างนะครับ รูปร่างของ สายฟ้าเนี่ย มันมักจะเป็นอย่างนี้ก็คือ นะครับ มักจะเป็นลักษณะนี้ สีเหลืองยาวเท่าไหร่ขยักลงมาแล้วสีเหลืองยาวขึ้นไปเท่านั้นนะครับ มันจะยาวประมาณเท่ากันนะครับ ตอนตอนขึ้นรอบหนึ่งกับรอบสองเนี่ยยาวประมาณเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็เดาโดยประมาณได้ว่านะครับ มันก็ขึ้นไปเยอะพอสมควรนะครับ ต้องเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอนุรักษ์นิยมนะเรารักษาต้นทุน เราเก็บ สี่เปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะตั้งเป้าไว้ว่าจะขาย สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ มันน้อยมากเลยเนี่ยถึงตรงนี้เองนะครับ ไม่ถึงเส้นส้ม high เก่าด้วยซ้ำประมาณ high เก่านะครับนี่ นะ นี่นะครับ ทีนี้ส่วนใครบอกว่าเออ อันนี้ดูจากประวัติของมันเนี่ยขึ้นมาแล้วขยักแล้วขึ้นขึ้นอีกรอบหนึ่งมักจะขึ้นพอๆกันกับตอนขึ้นมาครั้งแรกนะครับมันต้องเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอย่างนั้นเลยก็จะไปขายที่แท่งบวกเก้าแล้วกันนะหลังจากนี้ตอนนี้เป็นแท่งบวกหนึ่งบวกสองแล้วนะครับไปขายที่แท่งบวกเก้าก็ได้นะครับถ้าวางแผนไว้แบบนั้นก็คือมันจะต้องเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเราดูว่ามันจะไปถึงบวกเก้าไหมนะครับ แท่งถัดไปบวกสามขึ้นไปนู่นเลยนะฮะบวกสามนี่ โอ้วิ่งแรงมากตัวนี้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ สองวันผ่านไปได้ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดูอีกวันหนึ่ง นะวันต่อไปไม่ค่อยไปไหนมาไหนนะครับ ดูอีกวันหนึ่งนะครับ พุ่งไปนู่นเลยนะครับไปอีกแล้วนี่ก็ถ้าเราดูความสูงของบริเวณนี้กับบริเวณนี้มันพอๆกันแล้วนะเริ่มที่จะ เริ่มที่จะ อันตรายแล้วเนี่ยฮะตรงนี้กับตรงนี้นะฮะเริ่มความยาวพอๆกันแล้วนะเห็นว่านี้มันเป็นลักษณะสายฟ้าจริงๆตามที่เราคิดไว้ตอนแรกนะครับนี่คือขึ้นไปสายฟ้าขึ้นไปแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ track ตามขึ้นไปอีกตอนนี้มันเพิ่งถึงบวกห้านะครับเราจะไปขายที่บวกเก้าถ้าสมมติว่าใครจะจะขายที่ เอ่อสูงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าไป นะฮะ นี่ ขึ้นไปแล้ว หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แรงมากนะครับ ทำอะไรพลังงานลม นะครับ อ่ะ แท่งถัดไปเริ่มเริ่มไม่ไปต่อแล้วเริ่มชะลอนะครับอันนี้ก็คือแท่งบวกหก แท่งบวกเจ็ด ออกข้างนะครับ แท่งบวกแปด แถวแถวเดิมเลยแท่งบวกเก้า โอเคครบบวกเก้าแล้วเราก็จะขายนะครับก็ขายขายไปเลยเนี่ยภายในแท่งบวกเก้าเนี่ยถ้าสมมติว่าเราขายได้แย่สุดเลยที่แท่งบวกเก้าแย่สุดราคาต่ำสุดก็คือเราจะได้กำไร หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาต่ำสุดคือห้าบาทเก้าสิบสตางค์นะครับแต่ถ้าเราไปขายที่ราคาปิด นะครับราคาปิดก็อยู่ที่ หกบาทแปดสิบห้าสตางค์ก็ได้กำไร แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็คือไม่ขายไม่ขาย สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ไปขายที่บวกเก้านะครับทำไมถึงไม่ขาย สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรามีความรู้เรื่องว่าการเคลื่อนตัวของราคาหุ้นเนี่ยมักเป็นสายฟ้านะครับเพราะฉะนั้นก็ให้โอกาสมันวิ่งนะครับ ในขณะนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าจะตายตัว สี่เปอร์เซ็นต์ ไปตลอดก็ต้องดูบริบทด้วยนะครับว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะครับอ่ะทีนี้เราขายไปแล้วเรียบร้อยเราดูว่ามันไปต่อไหม นะครับเกิดบวกเก้าแล้วก็เกิดเส้นส้มเจ็ดบาทขึ้นมาเห็นไหมฮะ เกิดเส้นส้มที่เจ็ดบาท นะฮะเราขายไปแล้วไปต่อนะครับเนี่ยไปต่อ แต่ไม่เป็นไรก็ไปต่อก็ไปต่อนะครับแล้วก็แท่งนี้ก็คือแท่งที่เพิ่งจบไปตลาดปิดวันนี้นั่นเองนะครับเห็นว่า ถ้าใครไม่ขาย เราขายไปแล้วมันก็ราคาที่เราขายไปมันก็พอๆกับราคาที่แท่งวันนี้มันลงมาต่ำ นะครับ แล้วนี่ก็หน้าตาของมันเนี่ย เอ่อ ก็หวาดเสียวอยู่นะครับการที่มันลงมาเยอะอย่างนี้เนี่ยมันคือมันลงมาปิดแกลบตรงนี้นะครับช่องตรงนี้มันกระโดดขึ้นไปเพราะมันเลยลงมาเอาหางแหย่มาปิดช่องว่างตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราดูเราเห็นช่องว่างอีกตรงนึงที่คือตรงนี้เห็นไหมครับเกิดช่องว่างขึ้นที่ตรงนี้โอกาสที่มันจะลงมาปิดช่องว่างนี้ก็มีนะครับใครดูช่องว่างไม่เห็นก็ไปเปิด ฟังก์ชันช่องว่างก็ได้นะครับ gap นะครับ gap finder เนี่ยลองติ๊กดูนะครับ ตรงไหนมี gap มันจะพิมพ์คำว่า gap ขึ้นมาเนี่ย gap นะครับเพราะบริเวณแท่งนี้กับแท่งนี้มีการกระโดดของราคาไม่ต่อเนื่องนะฮะนี่ gap ตรงนี้เหมือนกันมีการกระโดดของราคาระหว่างสองแท่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็มี gap ด้วยสองแท่งนี้ก็ไม่ต่อกันนะครับนี่ มี gap เล็กๆอยู่นะครับนี่ก็คือประโยชน์ของ Gap Finder ที่มีอยู่ใน เอ ไอ นี้นะครับ ทีนี้จากนี้ไปนี่ผมก็ไม่ชัวร์แล้วนะเป็นผมก็ นี่แหละทำกำไรที่บวกเก้านี่แหละนะครับตอนนี้มันก็นับบวกขึ้นไปถึงบวกสิบสองนะครับบวกสิบสองจะไปสิ้นสุดตรงไหนก็ไม่ทราบ นะครับหุ้นบางตัวก็อาจจะนับขึ้นไปถึงยี่สิบกว่าก็มี นะครับ ก็ไม่ไม่สามารถรู้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ได้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ นี่คือวิธีการดู นะครับ ก็จะเห็นว่า time frame นี้นะครับสี่ชั่วโมง เท่าที่ผมพาทำมานี่หลายคลิปมานี่ก็ ใช้ได้ดีพอสมควรดีมากดีมากนะครับ ใช้ได้ดีมาก ก็เป็น time frame ที่นะครับวันหนึ่งมีสองแท่งนะครับ แล้วก็ time delay หรือว่าการช้าของกราฟของข้อมูลราคาเนี่ย ที่ตลาดเขาให้ใช้ฟรีแล้วมันจะช้าไป ยี่สิบ นาทีนะครับไม่มีผลอะไร เพราะว่าแท่งกราฟมันจะจบสมบูรณ์คือภาคเช้าจบสมบูรณ์มันก็เป็นพักเที่ยงเรามีเวลาดูเป็นเป็นชั่วโมงเลยสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับ สิบสองครึ่งสิบสามครึ่งสิบสี่ครึ่งสองชั่วโมงนะครับนะครับแล้วก็อีกแท่งหนึ่งภาคบ่ายจบเรามีเวลาดูทั้งคืนเลยตั้งแต่ตั้งแต่สี่โมงครึ่งไปจนถึง เก้าโมงครึ่งของอีกวันหนึ่งนะครับ นี่ก็เห็นว่า time frame นี้เหมาะมากนะครับดีนะครับดูแล้วไม่เหนื่อยด้วยนะครับ ก็ผมก็เก็บเอาไว้ใช้นะครับ ใช้ดีครับ time frame นี้ก็ save ไว้เป็นในก้อนเมฆนะครับ ชื่อว่า drill drill ก็คือฝึกซ้อมนะครับเพราะฉะนั้นผมได้ชื่อหุ้นอะไรมาในข่าวในอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็มากดกดชื่อหุ้นที่ตรงนี้ นะครับ แล้วกราฟมันก็จะทำให้เราอัตโนมัตินะครับนี่ก็เร็วนะครับ ใช้ลงทุนดีมากแบบนี้นะครับ ใครที่อยากจะได้ Profit บี ห้าเก้า มาทำตามที่ผมพาทำนี้นะครับ วิธีการเรียนรู้ก็ตามนี้นะครับ ก็คือท่านก็ฟังคลิปที่ผมพาทำไปเรื่อยๆ แล้วท่านก็ไม่ฟังเปล่าๆท่านมี เอ ไอ ของท่านนะครับ ท่านจะสนใจหุ้นนี้หรือเปล่าก็ตามนะครับ ท่านก็ลองทำตามนะครับ การลองทำตามเนี่ย มันจะมี มันจะมีตัวอย่างให้ดูว่าเราทำถูกหรือไม่ถูก เพราะว่าในวิดีโอเนี่ย ในคลิปเนี่ย มันสามารถหยุดดูได้ตลอด pause เอาไว้ได้ตลอด แล้วเราก็ทำตามเราของเราหน้าตาเหมือนของที่ผมพาทำไหมนะครับ ถ้าเราทำถูกนะไม่กี่ครั้งเราก็ทำเป็นแหละนะครับ พอทำเป็นไปแล้วก็ สนใจตัวไหนก็กดดูกดดูไม่ต้องไม่ต้องไปคอยถามใครว่าตัวนี้มีโอกาสขึ้นไหมมีโอกาสหรือไม่มีโอกาสมันก็ดูที่กราฟนะครับ แล้วก็ ใครก็บอกไม่ได้หรอกเพราะโอกาสเพราะอนาคตมันยังไม่เกิดนะครับ มันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ ขึ้นอยู่ดีๆก็ตกฮวบก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันประมาทไม่ได้เลยทุกขั้นตอน นะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็เอากำไรน้อยๆแล้วก็ปิดไปนะครับ เรียกตีหัวเข้าบ้านเลยตีไปทีสี่เปอร์เซ็นต์ปุ๊บจบ ตีไปทีสี่เปอร์เซ็นต์ปุ๊บจบสิบห้าครั้งเงินก็จะเพิ่มเป็นสองเท่านะครับ ถ้าตีเอ่อสิบห้าครั้งหรือเปล่า นะครับ วิธีวิธีที่จะดูนะครับว่ากี่ครั้งเนี่ยเราเอาง่ายๆถือว่าเรากำไรสี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ สี่เปอร์เซ็นต์เราก็ search Google นะครับ search Google เอ่อ Google นะครับหนึ่งจุด ศูนย์สี่ ศูนย์สี่นะครับ ยกกำลัง นะครับยกกำลังก็เครื่องหมายเครื่องหมายหมวกนี้นะครับหมวกเครื่องหมายหมวกผมเรียกว่ามันว่าหมวกนะครับยกกำลังสิบลองดูสิ นะครับได้กำไรสี่ สี่เปอร์เซ็นต์สิบครั้งต่อกันเงินจะเพิ่มประมาณห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะถ้า สิบห้าล่ะ สิบห้าก็ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ยี่สิบเก้าลองสิบเก้าดู เกินนะครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดครั้ง ก็สิบแปดครั้งนะครับเงินจะเพิ่มสองเท่านะครับ เนี่ย สองเท่า สองจุดศูนย์สอง เท่านะครับนี่คือถ้าเราเก็บกำไร สี่เปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆเงินได้มาเท่าไหร่แล้วก็เอาไปลงทุนทั้งหมดแล้วก็พอได้ สี่เปอร์เซ็นต์เราก็ขาย เงินมันก็จะงอกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าทำแบบนี้ได้สิบแปดครั้งนะครับเงินจะเพิ่มสองเท่าเนี่ย แล้วก็ทำไปสิค่อยๆทำไป นะครับเราจะไปหวังว่าซื้อตัวนี้แล้วภาวนาให้มันขึ้นไปเยอะๆได้กำไรเยอะๆแล้วรวย ยากนะครับยากโอกาสน้อยที่จะเป็นแบบนั้นหรือว่าเราบอกว่าเราเอา วี ไอ ซื้อแล้วเราจะไม่ขายเลยนะโอเค ถ้าเผื่อท่านเริ่มต้นด้วยเงินเยอะๆโอเคแบบนั้นนะครับอย่างดรนิเวศน์ถ้าเคยไปอ่านประวัติของท่านนะ ท่านเริ่มลงทุนครั้งแรกนี่สิบล้านนะครับเงินก้อนแรกที่มาลงทุนคือสิบล้านนะไม่ไม่ใช่แบบเรานะครับ <laughs> หลักหมื่นหลักแสนไม่ใช่แบบนั้นนะครับหลักหมื่นหลักแสนนี่โอกาสที่ท่านจะปล่อยไว้สิบปีแล้วมันจะบอกโอ้โหรวยเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับเงินมันเล็กเกินไปตอนต้นนะเพราะฉะนั้น เราจะให้มัน passive วางไว้แล้วให้มันทำงานเองมันมันยากเราต้อง active นะครับ active ก็เนี่ยเก็บไปทีละสี่เปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าเงินเราจะเยอะมากๆจนกระทั่งอืมไม่คุ้มที่จะไปเข้าๆออกๆบ่อยๆนะครับนั่นแหละมันถึงจะเป็น วี ไอ แบบที่เราอ่านในหนังสือหรือดูในทีวีได้นะครับพวกนั้นเขาลงทุนไม้แรกเยอะนะครับเยอะแล้วก็อาศัยวิกฤตเศรษฐกิจด้วยในช่วงที่ลงในตอนแรกนะครับเพราะฉะนั้นแบบเราเนี่ย พูดว่าหมดโอกาสนะครับ <laughs> ชีวิตคนมันจะมีกี่ปีนะครับท่านจะไปวางไว้อย่างนั้น ด้วยเงินน้อยๆโอกาสรวยมีน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นต้อง active นะครับต้อง active อย่าอย่าคิดว่า passive สบายๆไม่ใช่หรอกเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมเคยถือหุ้นโคคาโคล่านะตามหนังสือวอร์เรนบัฟเฟตต์เนี่ยถืออยู่โอ้โหหลายปีสี่ห้าปีไม่ขายเลย สุดท้ายราคามันก็กลับมาอยู่ที่เดิมสิ <laughs> ของสี่ห้าปีที่แล้วนะครับ ไม่ได้เลยเลยนอกจากปันผลนิดหน่อยนะครับเนี่ยเพราะเงินเราเล็กไงเงินเราเล็กนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็นะ แนวนี้นะครับลองทำดูนะครับลองทำดู สี่เปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยลักษณะนี้นะครับแต่โอกาสที่จะเจอหุ้นที่ว่าโอ้พุ่งแรงมากเหมือนตัวนี้มีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นโดยมากนะครับเราก็จะได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนะครับเราอาจจะขายไปก่อน สี่เปอร์เซ็นต์ แรกตรงนี้นะครับแถวต้นๆตรงนี้นะครับได้ไปแล้วแต่เอ๊ะมันยังขึ้นได้อีกเราก็เข้าใหม่ก็ได้นะครับมันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับอีกสี่ชั่วโมงหรือว่าร้อยมันผ่านเส้นส้มไปก่อนเราค่อยเข้าก็ได้หรือว่ามาเข้าตรงแถวนี้ก็ได้นะครับ มันได้ทั้งนั้นแหละนะครับไม่ต้องไปเสียไม่ต้องว่ากะว่าเข้าช็อตเดียวแล้วได้กำไรมหาศาลเลยไม่ใช่ถ้าเราเข้าแล้วได้กำไร สี่เปอร์เซ็นต์ ไปเรียบร้อยมันยังไปต่อเราก็เข้าใหม่ได้อีกนะครับนี่คือคอนเซ็ปต์นะครับก็ถ้ามี เอ ไอ มาช่วยก็เบางานลงเยอะนะครับโอเคครับใครอยากจะได้ Profit B ห้าเก้า เอ ไอ มาช่วยลงทุนตามแล้วมาทำตามที่ผมพาทำเนี่ยนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับหรือไปดูไปดูใน เว็บไซต์ profit b ห้าเก้า ดอท คอม นะครับก็ได้ profit b เขียนอย่างเงี้ยนะครับ profit b ห้าเก้า แล้วก็ใส่ .com เข้าไปนะครับ ถ้ามันถามเรื่องโอ้เว็บไซต์นี้ไม่ปลอดภัยอะไรก็ไม่ต้องไปแคร์นะครับไปเลย proceed go ahead มันไม่มีอะไรหรอกนะครับอย่าเยอะ <laughs> นะครับเดี๋ยวนี้มันเยอะมากเลยถ้าเราไม่ซื้อเว็บไซต์ไม่ซื้อ เอส เอส แอล นะครับคือแบบเข้ารหัสข้อมูลที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันก็จะเตือนแบบนี้เตือนเรื่องความปลอดภัยนะครับรับรองได้เว็บผมไม่มีไม่มีอันตรายนะไม่มีว่ามาขโมยข้อมูลอะไรเราทำไม่เป็นเราทำขโมยข้อมูลอะไรอย่างนั้นไม่เป็นนะก็คือเว็บก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ใส่ข้อมูลว่าท่าน จะจัดหา Profit B ห้าเก้า มาได้ยังไงกดตรงไหนยังไงโอนเงินยังไงแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรที่จะมาทำลายเครื่องเครื่องคอมพิวเตอร์หรือเครื่องมือถือของของคุณได้นะครับก็นั่นแหละไปดูรายละเอียดในนั้นนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ